Skinny Fat ทำไมต้องแก้ด้วยการ weight ใครกำลังมีปัญหา Skinny Fat อยู่นะ กด save กดแชร์คลิปไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดจากอะไรแล้วมันต้องแก้ยังไงบ้างนะครับ คือคนเป็น Skinny Fat นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อครับ มันจะมีแต่ไขมัน เราลองจับตัวเองดูนะ ตัวเหลวๆเหี่ยวๆหรือเปล่านะครับสำหรับสาวๆเป็นหืมท้องแขนเป็นยังไงบ้าง หลังตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ หรือว่าแบบตรงหน้าท้องตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ใครมีแบบดึมๆดึมๆอย่างเงี้ย อันเนี้ยมีสิทธิ์ใช่นะครับ มีสิทธิ์เป็น skinny fat นะครับ แล้วทีนี้นะครับมันเกิดจากอะไร เกิดจากการที่เราเนี่ยไม่มีกล้ามเนื้อเลยครับ หนึ่ง ไม่มีกล้ามเนื้อนะครับ สอง คือเราได้สารอาหารต่อวันไม่ค่อยเพียงพอครับ ไม่พอที่จะไปสร้างกล้ามเนื้อ แต่เพียงพอที่จะเก็บสะสมครับ นึกออกป่ะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะเรากินน้อยไง เรากินน้อยเป็นระยะเวลานานๆๆๆหรือว่าเรากินน้อยมาแบบต่อเนื่องมากๆครับ ร่างกายมันไม่เอาไปสร้างกล้ามเนื้อหรอกครับ มันเอาไปเก็บสะสมเป็นไขมัน เพราะมันรู้ ถ้าเกิดว่ากินน้อยขนาดนี้มาเป็นระยะเวลานานๆน่ะ พลังงานต่อวันไม่พอแน่ เก็บพลังงานสำรองดิ แล้วพลังงานสำรองคืออะไร คือไขมัน อันนี้แหละครับคือสองสาเหตุหลักๆ แล้วมันจะแก้ด้วยการ weight training ได้ยังไง การ weight training นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว weight training ใช่ไหม มันเป็นการสร้างกล้ามเนื้อแบบที่ดีมากๆ ดีที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นการแบบ body weight weight training ในยิม หรือว่าเล่นอยู่บ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านนั่นแหละ คือการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ การทำการสั่งให้กล้ามเนื้อมันรู้ตัวว่าแบบ เฮ้ย ตรงนี้มันต้องทำงานนะ ต้องเก่งขึ้น ต้องแข็งแรงขึ้นนะครับ ต้อง firm ต้องกระชับขึ้น อันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับ เฮ้ยพี่แล้วถ้าเกิดว่าอันอันเนี้ยมันสร้างกล้ามเนื้อแล้วมันดียังไง พอมันมีกล้ามเนื้อมากขึ้น ระบบเผาผลาญเราจะสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้นนะครับ อันนี้แหละคืออันที่หนึ่ง ส่วนอันที่สองนะครับ พอเราเริ่ม weight training แล้ว การแก้อีกอันนึงเลยคือ กินให้ครบหน่อยครับ กินให้ถึงหน่อยในแต่ละวัน พี่ไม่รู้ว่าต้องกินยังไงบ้างในแต่ละวัน ต้องกี่แคล ต้องอะไรโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ ไม่ต้องเลยครับ เอาแค่ให้ครบสามมื้อก่อนนะครับ เอาให้ครบสามมื้อก่อน ผมเชื่อเลยนะ หลายๆคนที่เป็นแบบ skinny fat แบบนี้กินน้อยมากๆครับ บางคนกินข้าวมื้อเดียว แต่บอกพี่กินสามมื้อแล้วนะ แต่มื้อเช้าเป็นอะไร เป็นขนมปังแผ่นหนึ่ง กลางวันเป็นอะไร เป็นอ่า เป็นผลไม้ ตอนเย็นเป็นอะไร อ๋อ ถึงเป็นข้าว อันนี้เห็นป่ะ มันครบสามมื้อจริงในแต่แต่ในแต่ละมื้ออ่ะ มันไม่มีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันดี ที่มันแบบสอดคล้องอ่ะ เอาง่ายๆอ่ะ กินอาหารหลักห้าหมู่ตามที่เราเคยเรียนตอนเด็กๆ ให้มันครบสามมื้อก่อนนะครับ แล้วก็น้ำหนักขนาดไหน น้ำหนักประมาณฝ่ามือเราอะนะครับ สาวๆก็ประมาณฝ่ามือเราแล้วกัน ไม่เยอะจนเกินไป ไม่ได้ทำให้อ้วนขึ้นไปกว่านี้แน่นอน ผมกล้ารับรองฟันธงได้เลย กินให้ครบแบบนั้น weight training ควบคู่ไปด้วย มันจะแก้ปัญหา skinny fat ได้นะครับ แล้วอย่าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้นานมากจนเกินไป เพราะอย่าลืมเรายิ่งแก่ขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วถ้าเกิดเราหลุดพ้นวัย ยี่สิบ กลางๆ ยี่สิบ ปลายๆไป ทะลุ สามสิบ ขึ้นไปเมื่อไหร่นะ ระบบเผา <coughs> ระบบเผาผลาญเรามันจะต่ำลงตามธรรมชาติครับ ร่างกายเริ่มสลายกล้ามเนื้อไปตามธรรมชาติ แล้วทีนี้แหละ มันจะกู่กลับมายากครับ มันจะแก้กลับมายาก ใครเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วแบบเป็น ปัญหาพวกนี้แล้วรู้แล้วแล้วผ่านมาฟังคลิปนี้แล้วนะ ไปลองปรับดู ไปลองแก้ดู ใครติดอะไรตรงไหนลองเม้นคุยมาบอกกันหน่อยในคลิปนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะมาตามตอบตามอ่านตามแก้ตามบอกวิธีให้นะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะ ทุกๆวันผมจะมีคลิปใหม่มาลง แล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์อยู่นะครับ สาม เดือนเปลี่ยนหุ่นนะครับ สิ่งที่ได้ในคอร์สเลยนะ แก้ปัญหานี้เลยโดยตรงครับ Skinny Fat Yo-Yo Effect น้ำหนักตัน น้ำหนักไม่ลงแล้วนะครับ แล้วอยากจะมีร่องสิบเอ็ดต้องทำยังไง เอ แอล เอส ต้องทำยังไง ปั้นก้นต้องทำยังไงนะครับ โดยมีโปรแกรมอาหารส่วนบุคคลครับ โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินเท่าไหร่ยังไงบ้าง สอง ต้องออกกำลังกายยังไง สาม ต้อง cardio แบบไหนนะครับ ทั้งหมดนี้ได้ในคอร์สเทรนออนไลน์แบบ private หนึ่ง หนึ่ง ส่วนตัวนะครับ ไม่มีการอดอาหาร ไม่ใช่ไก่ต้มไข่ต้ม ไม่มีตัวช่วยอะไรใดๆแอบแฝงทั้งสิ้นนะครับ ใครสนใจนะครับ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะ และอย่าลืมนะ กดติดตามให้ด้วยครับ กดแจ้งเตือนด้วย จะไปถึง สามแสน sub ครับ